สวัสดีค่ะ วันนี้ป้านายพามากินก๋วยเตี๋ยว ร้านก๋วยเตี๋ยวผีบอกนะคะ แต่ไม่รู้ว่าทำไมเขาถึงเรียกว่าผีบอก เนี่ยมาดูเนี่ยเขามีอาหารด้วยนะคะข้าวขาหมูข้าวคลุกกะปิข้าวมันไก่ มีเยอะแยะแต่ว่าก๋วยเตี๋ยวแซ่บมากเลย ร้านเขาจะอยู่ตรงแถวใกล้ๆกับสวนราชพฤกษ์เชียงใหม่นะคะ ชื่อก๋วยเตี๋ยวผีบอก นี่ ก็มาดูกัน จะมาสั่ง สวัสดีครับ เตี๋ยวผีบอก <laughs> เมื่อกี้เขาสั่งหรือยังคะ
สั่งแล้วค่ะ
สั่งแล้วนะ มาดูหน่อย ถ่ายคลิปหน่อย
ได้ค่ะดูได้ค่ะ
<laughs> แล้วเปิดกี่โมงคะ
แปดโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นนะคะ
แปดโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นทุกวันนะคะ
ค่ะ ทุกวันค่ะ
อืม เดี๋ยวไปลง YouTube ให้เพื่อนๆมากินกันเยอะๆ
จ้าก๋วยเตี๋ยวอร่อยค่ะข้าวซอยข้าวคลุกกะปิอร่อยมากค่ะ
ค่ะ ค่ะ มามากินบ่อย มากินหลายครั้ง
ค่ะ จำคุณแม่ได้คนสวย
<laughs> ลูกค้าเยอะเนาะที่ร้านน่านั่งมากสิ อยู่อยู่ง่ายๆก็คือตรงตรงข้ามปั๊มเชลนะคะ อยู่ตรงถนนริมคลองประปามาง่ายค่ะ ไม่มีลูกค้ามาเยอะ มีก๋วยเตี๋ยวมีอะไรด้วย มีร้านเขาสะอาด อร่อยเมนูเยอะมาก เพียบเลย ราคาก็ไม่แพงนะคะดูนี่ เดี๋ยวพี่บอกเส้นเล็กห้าสิบหกสิบเอง นี้เราสั่งมาแล้วอันนี้คือบะหมี่เกี๊ยวต้มยำนะคะอันเนี้ยค่ะแล้วก็มีผัก และอันนี้เกาเหลาหมูรวม ก็มากินก๋วยเตี๋ยวแซ่บๆกันนะคะ ก๋วยเตี๋ยวผีบอกนะคะ ขาหมูนะคะข้าวขาหมู จานใหญ่ๆห้าสิบบาทเอง ก็มีน้ำซุปนะคะ และนี่ก็ ชามะนาว ชามะนาวแก้วละสามสิบบาทค่ะ เห็นไหม มีกาแฟเย็นโอเลี้ยงโกโก้โอวัลตินน้ำลิ้นจี่น้ำกระเจี๊ยบชาเย็นชาเขียวชามะนาวโอเลี้ยงเก๊กฮวยนมเย็น สามสิบบาททั้งนั้นเลยค่ะเนี่ยแก้วประมาณเนี้ย
สองร้อยสามสิบครับ
สองร้อยสามสิบกินตั้งเยอะนี่นะทำทำไมเขาถึงชื่อว่าร้านก๋วยเตี๋ยวผีบอกล่ะครับ
อ๋อปู่ย่าตายายคนที่เสียชีวิตไปมาเข้าฝันนะครับ
อ๋อเขาฝันให้เปิดร้านนี้
อ่าเข้าฝันบอกแต่ก่อนนะเปิดร้านแต่ว่ามันไม่ ชื่อมันไม่ได้เป็นชื่ออันนี้ครับ
ไม่ได้ชื่ออันนี้
อ่าแต่ว่าปู่ย่าตายายเขามาเข้าฝันบอกว่าเห็นแล้วก็ให้เปิดร้านขายก๋วยเตี๋ยวแล้วก็ได้เอาชื่ออันนี้ใส่เข้าไป
อ๋อเอาชื่อร้านก๋วยเตี๋ยวผีบอกนะแล้วก็บอกสูตรให้ด้วยใช่ไหม
อ่า สุดมันไม่เหมาะครับ
ไม่บอกบอกชื่อร้านอย่างเดียว
อ่า
อร่อยมากนี่เดี๋ยวจะชวนเพื่อนๆมากินกันนะขอบคุณค่ะเนี่ยเราก็มาตรงข้ามปั๊มเชลนะคะตรงถนนริมคลอง
อ๋อ
ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชม อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ป้านายนะคะ สวัสดีค่ะ